ทุกคนครับ ผมว่าไอ้ดาบเนี้ยมันควรรีวิวตั้งแต่อัปเดต สิบเจ็ด part หนึ่งนะครับ แต่ความขี้เกียจของผมทุกคนก็รู้นะครับว่ามันขี้เกียจขนาดไหนนะครับผม และไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมค่าหัวมารีเหลือแค่นี้ ใช่ครับ ผมไปแจกครับ <laughs> ไปแจกให้คนในแคนแล้วก็คนนอกแคนนะครับ แล้วก็ขอประกาศข่าวเรื่องแคนนะครับ แคนนี้แคน Dark Assemble ขอปิดตัวนะครับ แต่จะมีแคนใหม่มาแทนนะครับ ชื่อเอ่อ CATACLYSMIC EMPEROR นะครับ หรือแคนแห่งหายนะ ถ้าพูดผิดขออภัยนะครับ แปลเป็นไทยคือจักรพรรดิแห่งหายนะนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็นะครับมาแจ้งแล้วก็อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ ผมจะเอาดาบบิ๊กมัมมาล่าค่าหัวดูนะครับ ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่าไปกันเลยดีกว่า ไปโอเคนะครับ ผมเข้ามาในเซิร์ฟเอ่อดูจากชื่อก็รู้ครับ Conjuring of Freedom นะครับ ซึ่งผมไม่กล้าออกนะครับ เดี๋ยวขอออกไปทักทายหน่อยละกันนะครับผม เดี๋ยวขอเก็บของก่อน โอเค ที่เสกยะทะเลพร้อมตอนโดนรุมนะครับผม เดี๋ยวขอเปิดฮะที่สังเกตเช็คเออทำอะไรกันในคาเฟ่วะ แล้วช่างมันเถอะครับ ผมอ่ะหืมใครลากหูคมๆเนี่ย ตอนนี้ผมหาเหยื่ออยู่อะทุกคน แต่มันไม่มีเหยื่อให้ผมฆ่าเลยนะครับ ถ้างั้นมาดู skill กันเลยดีกว่านะครับ skill แรกครับ Heat Slash จะติดไฟนะครับ เหมือนเรโกคุ แต่ล็อกเป้าให้ครับ skill ที่สองครับ Lightning Wave ก็เหมือนดาบโคโค่ที่เคยลากหัวคมๆโชว์ไปแล้วนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมหาเหยื่อก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวขอท้าเลยละกัน ถ้าเรารอแบบนี้มันมันจะไม่มีใครนะครับมีการหนึ่งหนึ่งด้วย มีการสองหนึ่งด้วยหนึ่งหนึ่งอินโคลอสพีเดี๋ยวผมลองถามก่อนอ่ะโอเคผมถามไปแล้วนะทุกคน ไม่รู้ใครจะเข้าบ้างนะครับผม ผมหาอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมไปรอที่อ่าโคลอสเซียมเลยดีกว่านะครับ เพื่อมีคนสนใจจะฆ่านะครับผม มา มาดู แล้วก็ลืมบอกครับ ถ้าคอมบูดีสุดนะ หมัดสายฟ้าแรงกว่านะครับ ส่วนหมัดซุปเนี่ย ก็คือปล่อย Heat Slash skill Z ใช่ไหมครับ แล้วก็หมัดซุป skill Z แค่นี้ครับ ตายสูงครับอ่ะเฮ้ย อย่าสิบหกล้านอย่าเพิ่งมานะ เดี๋ยวผมขอลองไปเปิดมั่วๆเลยแล้วกันนะครับผมนะ ดูดิ มันด่ากันใหญ่เลยอะทุกคน ผมไม่เข้าใจเขาจะด่ากันทำไมนะครับ สองหนึ่งก็จริงนะ แต่เอาจริงๆ เมื่อกี้ผมเห็นเขาหนึ่งหนึ่งกันอยู่ ก็เรามา เราน่าจะมาทา เราน่าจะมาช้าไปนะครับ ตอนนี้ผมเห็น เอ่อ ซี อี โอ เอฟ ซี ของผมนะครับ หกจุดหก อยากสู้กับเขาอะ เดี๋ยวผมไปท้าเขาเลยดีกว่านะ เพื่อไม่เสียเวลา เขาหลับนะครับ ชื่อแคน King of Kill นะครับชูซุยครับ ผลสั่นน่าจะแรงนะ มีแอมบอทด้วยเหรอ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ผมเจอ San อ่ะทุกคน ผมควรเปิดไหมโฮโฮฮับ เฮ้ย นี่มันเปิดโปรเลยนี่หว่า เดี๋ยวบอกนะว่าไอคนที่โดนลุมเมื่อกี้มันเปิดโปรเออ ก็สมควรแล้ว ถ้าเปิดโปรอ่ะโดนควรโดนลุมนะครับ แต่ถ้าไม่เปิดโปรอ่ะ อย่าโดนลุมก็ดีกว่า โอเค เขาจะหนึ่งหนึ่งนะครับ มา ตรงนี้เหรอ ตรงไหน อ่ะ ตามมาแล้วกันนะครับผม มา วันนี้มาหนึ่งหนึ่งกับ เอ่อ Conjuring of Freedom นะครับ แม้ค่าหัวจะไม่ยี่ห้า แต่ตึงนะครับ ตึง โอเค อาจจะไม่มีสมาธิ โอเค ได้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  อ่ะ ผมจะเพิ่มความกากตัวเองสองเท่า ขอค่าหัวหน่อย อ่ะ เริ่ม มามามาดูที่จะตึงไหมนะครับผมนะ โอ้โห ชูซุย โคตรตึงอ่ะ อือหือ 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 ยังไม่ทำอะไรเลย โหแรงอ่ะทุกคน แป๊บหนึ่งนะ โอ้โห โอ้โห กด F ไม่ได้ มา เดี๋ยวปล่อยบอลเกนกิก่อน ไม่ มันมาหลังทำไม มาหน้าเลย อยู่ไหนเนี่ย โอเค อยู่ตรงนี้ใช่ปะทุกคน โอ้โห เฮ้ย ปล่อยไม่ได้ อือ โอ้โห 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 โคตรตึง โคตรตึง โอ้โห โคตรตึง ไหนบอกไม่มีสมาธิ อื้อหือ สมาธิจริงๆ อือ ไปไกลๆ โอ้ แรงแรงแรง ดูดิทุกคน เลือดเหลือเท่านี้ โอเค เข้ามาแล้วครับผม ขอเปิดฮาคิสังเกตนะ เพราะว่ามันมีหลายคนนะครับ ผมมองไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวขอเปิดปิดแบบมั่วๆนะครับ หลากหัวคมอืม โดน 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 <laughs> โดนหลากหัวคมไปดิ เฮ้ย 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 หยุด หยุด หยุดเลย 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 โอเค สวย อือ เอาหมัดซุปไปกินก่อน อืม มาดิ อืม ปล่อยนกก่อน จะได้ตัดฮาคิ อยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่นี่ อืม โอ้โห ปิดที่ เออ สวย โดน โดน อ่า แต่ไม่โดน skill เมื่อกี้ครับ อ่า เขาอาจจะไม่มีสมาธินะทุกคน มา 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 โอ้โห เล่นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้ย ไปโดนเฉย แรง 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 ชูซุย ชูซุยแรง นี่ไปฉีโหล วี สองป่ะเนี่ย อืม ลาโลครับทุกคน อืม เฮ้ย ขนาดเปิดฮาคิยังเอาไม่อยู่อ่ะ โอ้ชูซุย ใครเล่นเป็นสอนผมหน่อยนะ ผมกากชูซุยสุดแล้วตอนเนี้ย ดาบนี้ก็เล่นง่ายนะ แต่ปัญหาคือเขาโหดมาก โอ้ย ทำไมเขากระตุกทุกคน น่าจะแบบ น่าจะกระตุก มา ใช้หมัดซุป แล้ว combo แบบนี้ อือ นี่ combo ผมได้แค่นี้นะครับ แล้วความจริงต้องกด skill C นะ แต่ปัญหาคือมันไม่ทัน ไม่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 มานี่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 เอื้อ โอเค อีกรอบนะครับผมนะ เดี๋ยวบอกก่อน อีกรอบ โอ้ แรงเกิน ไปแข่งกับชิโร่ดีไหม โอ้ Conjuring of Freedom เขาเก่งจริงๆนะผม โอ้ตอนแรกเห็นเล่นเล่นโยรุ นึกว่าจะใช้โดรุมาฆ่า ไม่ใช่ เล่นชูซุยมาเลย โอ้โหนึกว่าเล่นโยรุนะครับผม ตอนแรกผมเตรียมแผนรับมือแล้ว แต่ไม่ใช่ เล่นชูซุย ลืมดูว่าเล่นชูซุย เพราะว่าเขาเปลี่ยนดาบไปหลายๆครั้งนะครับ จะได้ไม่มีใครจับทริคเขาได้นะครับผม อ่ะ ครั้งนี้ผมจะลองใช้สมาธิ มีคนท้าแล้ววะ เจ็ดจุดหก อ่ะทุกคน โอ้โหก็โหดนะ โอเค ผมขอใช้สมาธิในการเล่นนะทุกคนไป มาดิ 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 คิดว่าเฟี้ยวเหรอ เฟี้ยวเหรอ มาเลย มาเลย วัดไหน โอ้โห โคตรปิงอ่ะ อ้าว อ้าว เฮ้ย อ้าว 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 ปิง ปิง หัวแคนปิง หัวแคน Conjuring of Freedom ปิงแล้ว โอเค ผม ผมจะปิงตามบ้างดีกว่านะครับ มา เริ่ม โอเคนะครับ โอ้ เขาปิงนะครับ ไม่เป็นไร ถือว่าให้เขาสองศูนย์ไปเลยแล้วกันนะครับผมนะ โอเค โอเค ไม่เป็นไร เขาอาจจะปิงก็ได้นะครับทุกคน ไม่เป็นไร โอเคนะครับ สำหรับไอ้ดาบนี้ก็ถือว่าแรงนะครับ มามามา เดี๋ยวบอกเขาก่อน รอบสุดท้ายได้ไหม เฮ้ย ผลฟรีนี่ทุกคน อ่ะ เก็บกัน เก็บก่อนนะครับ ผลนี้ดี โอเค ยัดตู้เรียบร้อย แต่เขาค้างไปแล้วนะครับ สงสัยปิงจริงแหละ โอเค มา ถ้างั้นไม่เป็นไรครับ ก่อนจะจากคลิปผมขอฆ่าคนหนึ่งดีกว่า นะ โอเค โอเค อ่ะเขาโอเคนะผมฝีมือศูนย์เปอร์เซ็นต์ <laughs> โอเค โอเค ปิงแหละ เขาก็เลยตั้งชื่อ โอ้โห โอ้โห ความปิงนี้คืออะไรทุกคน เกมมันปิงนะครับ มีความเป็นไปได้สองอย่างครับ โปรกับ เอ่อ auto click นะครับ เฮ้ย auto click ไม่เกี่ยวสิ มันเกี่ยวกับโปรฟาร์ม เออ โปรทำให้เซิร์ฟ lag นะครับ ยกเว้น ไอ้เซิร์ฟเนี่ยแหละ มัน ping เองไม่เกี่ยวกับโปรนะ เพราะว่าผมไม่น่ามีโปรหรอกดูดิค่าหัวขนาดเนี้ย โอเคมา มาครับ ตึง คนตึงชูซุยกับคน คนกาก <laughs> ดาบบักกี้ เอ้ย บัดดี้ดิ อ่ะ มาดูกันนะครับว่าใครจะชนะ โอเค ทุกคนไปเริ่มกันเลย ไป อุ้ย ลาโลครับทุกคน แป๊บเดียวตาย เอื้อ โอ้ยังไม่ทำอะไรเลยทุกคน กด skill Z แล้วนะทุกคน แต่สงสัยโดนตัด skill นะ อื้อหือ ขอชมนะครับ คุณ San เอาไปเลย ดาบ เป็นนักดาบที่เก่งนะครับ ส่วนไอ้ดาบเนี่ยเราผมให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบนะครับ ข้อเสียคือไอ้ skill นี้ครับ ใช่ครับ กว่าจะเลงได้นี่โอกาสแค่ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ ยกเว้นเราแบบเล่นเกมยิงปืนมาเยอะนะครับผมนะ ใช่ครับ ถ้าใครเล่นเกมยิงปืนเยอะอะ แล้วก็เล่นแบบนี้ใช่ไหม ก็มีโอกาสแบบเล็งโดนนะครับ แต่ผมเล่นแล้วก็จริงแต่ผมกากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องปิดคลิปก่อนนะครับ เนื่องจากว่าผมจะเตรียม เอ่อ ลบแคน Dark Example ออกแล้วนะครับ แล้วก็ไปเจอกันที่แคนจักรพรรดิแห่งกายนะเลยแล้วกันนะครับผม ดิสพร้อมแล้วนะครับ อยู่ใต้คำอธิบายใต้คลิปกับคอมเมนต์เลยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กดซับด้วยนะครับ บ๊ายบาย